วันที่ 20 กันยายน 2567 เวลาประมาณ 2:30 น.ตำรวจสายตรวจ 191 นำโดยร้อยตำรวจเอกไพศาล หานิเร รองสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรอำเภอหาดใหญ่ ได้นำกำลังตั้งด่านจุดตรวจ จุดสกัดบริเวณก่อนถึงแยกคลองหวะ ถนนสายเอเชีย ตำบลคอหงส์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ได้มีรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้ารุ่นแคมรี่สีเทาคันหนึ่ง ตำรวจได้แสดงตัวเพื่อขอตรวจค้น แต่รถคันดังกล่าว ขับหลบหนีไปตามเส้นทางถนนกาญจนวนิช เข้าถนนปุณกัน มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตร รถยนต์เสียหลักชนราวกั้นข้างทาง ไม่สามารถขับขี่ต่อไปได้ คนร้ายทิ้งรถหลบหนีลงไปในป่าข้างทาง ไม่สามารถจับกุมได้ เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจค้นภายในรถ พบยาบ้าจำนวน 18 ก้อน หรือจำนวน 108,000 เม็ด และพบเอกสารเจ้าของรถ บัตรประชาชน และหนังสือเดินทาง1เล่ม โทรศัพท์มือถือ2เครื่อง จึงได้ยึดนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอหาดใหญ่ เพื่อทำการสืบสวนติดตามจับกุมผู้กระทำผิดต่อไป